แดดร่มลม,ลมตกผ้าขาสซวนจังบาทกันพี่น้องหาดอกกระเจียวมันดอกวะโอ้มันดอกเปนเถาเจียวก็ดอกเปนเถาล่ะกระเจียวนี่บริสุทธิ์ดอกพี่น้องก็เพื่อนบ้านเอามาให้เพื่อนบ้านเอามาให้เพื่อนบ้านใจดีโอ้เติมเต็ออกปูใหม่ต้น อันนี้ก็เพื่อนบ้านนะมาหฮคือกันเพื่อนออกดอกแล้วนี่สวยมากเลยใส่หน่ออันหนึ่งเพื่อนมันมีดอกคือกันใส่หน่อมันมีดอกสองอันดีละ่ะไปทางไหนบ้างยุ่งก็หล่ยล,ยลยพี่หน่องเออเอาสวนเอาสวนสวนมา ยุงเยอะยุงเยอะเอ๊ดอกอันเนื้อไปใส่นอนอันนี้ดอกจนเผาเลยกายเผาก็อยากกินเนี้อข้าวสวนยามเมลงให้ก้อนนี้ตะแหลงนามงามงามำฝนมาบักรีกินห่อนอพี่น้องเอ้ยมันโดนยา แลงมันงหันกินนอวสันคนมาโดนยาเลยบ่าด้กินนอกิน,นแหนงแงเลยพาสมสวนหลังบ้านอันนี้ปูกํำลังติดตเยตเยตเตยเตยปลูกอาไรตกี้ขนมดอกบัวระสังกะทานเศราก็จาภายัยข่อยมันกินยา โอ้ยาขะนีญญ่ยสังแเสงอันก็พายหนึ่งก็ตายอยู่ตัวนเลยเนาะไายกวาตายเบอร์พี่หน้องเ้ยเฮ็ดจังแล้กก็ได้จังสรนหรอวะทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้นแหละอันนี้ขายดีแฮะอันนี้เติมน้ำอยู่ เติมน้ำเติมน้ำก้อนนี่กระโดนคือกันก้นกอนนี่กระโดนยาคือกันจะมันอยู่ไกลมันคือฝนตกแห,ห้งเลยพามารอเบงสวนมึงค้างพูขรลบเลยลมเลยคางพูค้างพูนไก่ก็อยากกินเนื้อไปฮักเกือไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย ยุงกัดยุงเยอะยุงชุมยุงห่ายเพื่อนยูเออยกันกระเจียวขอบคุณเพื่อนบ้านเ้อใจดีเอากระเจียวมาใหา้ตุูกทิมใบน,นี้แหละพ่อได้กินเอางานไปปุ๋ยหน้ามาันก็เอาหย่าพี่น้องเอิ้นไปไมยเวลาไปหนี่ขายของ